เลยนะครับกับผม Tonwut นะครับ ผมจะมาแนะนำสาระดีๆ หรือเทคนิคในการทำ ออนไลน์นะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม เว็บไซต์นะครับ canva ออกแบบภาพสินค้านะครับ ไปลงในไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะครับ ให้ภาพของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาที่ Google นะครับ เราพิมพ์ในช่องค้นหาว่า canva นะครับ ตรงนี้นะครับ ลิงก์แรกด้านบนสุดเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์ canva แล้วปุ๊บเราก็เตรียมภาพสินค้าที่เราได้มาจาก เอ่อไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ห้างสรรพสินค้าหรือว่า Shopee นะครับ เราก็ สำหรับขนาดที่ใช้ในการ ขายใน Shopee และ Lazada นะครับ ในสองเว็บไซต์นี้กำหนดที่ขนาด แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ เลือกตรงนี้ครับ สร้างงานออกแบบ ขนาดที่กำหนดเอง ความกว้างผมจะเลือกที่ แปดร้อย ความสูง แปดร้อย นะครับ พี เอ็กซ์ ย่อมาจาก พิกเซล นะครับ เลือกสร้างงานออกแบบได้เลยครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาสู่ เว็บ canva แล้วนะครับ canva ก็จะมีเทมเพลตสำเร็จรูปให้เราเลือกเยอะแยะมากมายครับเนี่ยครับ กดเลือกได้เลยครับ เขาก็จะกำหนดขนาดที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ให้อัตโนมัติครับ นี่เป็น บี จี หรือพื้นหลังสำเร็จรูปนะครับ ที่ทางเว็บไซต์ออกแบบไว้ให้เราหมดแล้วนะครับ ง่ายมากครับ อันนี้เป็นภาพถ่าย ภาพถ่ายสินค้าของเรานะครับ ที่เราต้องการใช้ในการออกแบบนะครับ อันนี้ผมเตรียมไฟล์ไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบ ฟอนต์ครับ ดนตรี วิดีโอ สามารถทำวิดีโอก็ได้นะครับ canva เขามีเทมเพลตวิดีโอสำเร็จรูปมาให้เราแล้วนะครับ จะมีทั้งแบบใช้งานฟรีนะครับ และแบบโปรนะครับ ถ้าแบบโปรเราต้องเสียเงินค่า ค่าเทมเพลตให้กับทาง canva ด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เอาเมาส์มาวางไว้ก็จะมีขึ้นว่าฟรี หรือว่าบางตัววิดีโอที่มีความสวยงามมากหน่อย หรือติดลิขสิทธิ์ก็จะให้เรา เลือกซื้อเทมเพลตแบบโปรนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเลือกฟรีครับ สามารถกด Play ได้ครับ เราสามารถเอาภาพสินค้าที่เรา Import เข้ามาในเว็บแล้วนะครับ มาลงในเทมเพลตวิดีโอก็ได้ครับ อย่างเช่นผมจะเอากล้องวงจรปิดมาลงในนี้ครับ นะครับ กล้องวงจรปิดก็จะมาอยู่ในเทมเพลตวิดีโอแล้วนะครับ สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยครับ คลิกที่ชิ้นงานหนึ่งครั้งครับ แล้วเลือกเอฟเฟกต์ครับ ก็จะเป็นสีสันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลูกเล่นให้เราเยอะแยะมากมาย นี่ก็จะเป็นการสร้างไฟล์วิดีโอเพื่อนำเสนอสินค้านะครับ ส่วนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาออกแบบ ภาพในการขายของออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่า Facebook Marketplace นะครับ ผมจะเลือกพื้นหลังสี สีอะไรดี เพื่อนๆชอบสีอะไรสามารถเลือกได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบ ชอบชอบชอบสีแดงครับ เจ้าตัวนี้ครับ ตรงนี้โลโก้เราไม่ต้องการเราลบออกได้ครับ เราสามารถลบออกได้ครับ หลังจากได้พื้นหลังแล้วปุ๊บ ผมจะนำภาพสินค้าที่ผม Import เข้ามาใน Canva นะครับ มาลงนะครับ เลือกที่อัปโหลดครับ เลือกที่กล้องวงจรปิดที่ผมได้เตรียมภาพไว้ครับ เราสามารถ ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ ใส่เอฟเฟกต์หรือว่าฟิลเตอร์ก็ได้นะครับเนี่ยครับเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ให้ครับทาง Canva เพื่อนๆชอบสีอะไรก็เลือกได้ครับ เขาจะปรับแต่งให้ auto เลยนะครับ ผมจะใส่โลโก้ สินค้าขายดี ให้ภาพดูโดดเด่นขึ้น ไม่เอาตัวนี้ครับ เอาร้านค้าแนะนำครับ อ่า เห็นไหมครับ ภาพสินค้าของเราก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่ผมจะใส่มุมบนนะครับ ด้านล่างผมจะใส่ตัวนี้ครับ จำนวนจำกัด อ่าภาพสินค้าเราก็จะดูมีความ น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราทำภาพให้สวยเราก็มีโอกาสปิดการขายกับลูกค้าได้เยอะนะครับ อย่าไปก๊อป ทางร้าน มาแล้วไม่แก้ไขอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ แนะนำให้ตกแต่งใหม่ครับ เสียเวลาไม่มากครับ เพราะว่าทุกวันนี้เรามีโปรแกรมสำเร็จรูปที่ช่วยงานเราได้เยอะทีเดียวครับ หลังจากที่ผมตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเซฟนะครับ เลือกตรงนี้ครับดาวน์โหลด ผมจะเซฟเป็น พี เอ็น จี ครับ เซฟเป็น เจ พี จี หรือ พี เอ็น จี ก็ได้ครับ ส่วนตัวผมจะเซฟเป็น พี เอ็น จี ครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ นี่ครับ หลังจากดาวน์โหลดแล้วปุ๊บเราก็สามารถเข้ามาดูรูปภาพที่เราดาวน์โหลดได้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ภาพสินค้า ไปลงขายใน Lazada และ Shopee ขนาด แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ ไปลงขายได้เลยนะครับ ถ้ารูปภาพเราสวยนี่เรามีโอกาสสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าชอบยังไงผมฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Tonwut ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ